เกมเมอร์ทั้งหลายคะ คุณมีปัญหาในการพก gaming โน้ตบุ๊กของคุณไปข้างนอกหรือเปล่า ถ้ามีนะคะ วันนี้ยูกิมีทางออกให้คุณแล้วค่ะ หลายครั้งในการพก gaming โน้ตบุ๊กออกไปข้างนอกนะคะ เนื่องจากโน้ตบุ๊กของเรามีขนาดใหญ่ค่ะ จะใส่ลงไปในกระเป๋าเนี่ยก็อาจจะทำให้กระเป๋าเสียทรงได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ยูกิมีอะไรมาให้คุณค่ะ
Rocket. Set the rules.
ไม่ว่าใครก็ต้องมีกระเป๋าดีๆ เอาไว้ใช้สักใบหนึ่งแน่นอน แต่ถ้ามีโน้ตบุ๊กสักเครื่องที่จะเอาไว้ติดตัว จะใช้กระเป๋าแบบทั่วๆไป ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกับโน้ตบุ๊กโดยตรง ปัญหาต่างๆ ก็จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ ROCCAT นะคะ เป็นผู้ผลิต gaming gear ชั้นนำจากประเทศเยอรมนี กระเป๋า gaming ของ ROCCAT นะคะ อย่าง ROCCAT INTO ที่ถูกออกแบบมาให้เพื่อนๆ ที่มีโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่ตั้งแต่ สิบห้าจุดสี่ นิ้วถึง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เอาโน้ตบุ๊กใส่ได้สบายๆ อย่างแน่นอนค่ะสำหรับดีไซน์นะคะ ออกมาทางเรียบหรูและปักลายโลโก้ของทาง ROCCAT เอาไว้ด้านหน้ากระเป๋าอย่างชัดเจน มีช่องเก็บของด้านหน้าที่ดีไซน์แตกต่างก็คือเป็นซิปแนวตั้งให้ใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้ และมีช่องสอดสายนะคะ ลอดสายหูฟังออกมาให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงอีกด้วย ดีไซน์การตัดเย็บค่ะ ถูกออกแบบมานะคะ ให้สายเป็นแบบเอียงทำให้ตอนสะพายนะคะ ได้องศาพอดีเป๊ะ และมีที่รองไหล่ค่ะ ติดเอาไว้ซับน้ำหนัก ไม่ให้สายกดทับ หรือว่าบาดบ่าของคุณได้ค่ะ ส่วนที่ล็อกสายสะพายนะคะ ก็ออกแบบมาอย่างดีและแข็งแรง รองรับน้ำหนักของ gaming โน้ตบุ๊กตัวแรงของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน ส่วนการปิดค่ะ กระเป๋าก็มีตัวล็อกแบบสอดขนาดใหญ่ และแถบตีนตุ๊กแกให้เราอีกด้วยทีนี้เรามาดูข้างในกระเป๋ากันบ้างดีกว่าค่ะ ROCCAT INTO นะคะ ถูกออกแบบให้เป็น สอง ช่องใหญ่และแบ่งเป็น ห้า ช่องเล็ก ให้คุณเก็บอุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆ ของคุณได้ทั้งหมดเลยค่ะ รวมไปถึงภายในนะคะ ถูกออกแบบค่ะ และตกแต่งด้วยสีฟ้าซึ่งเป็นสีประจำแบรนด์ และแน่นอนค่ะ ขาดไปไม่ได้เลยคือ ตามจุดต่างๆของกระเป๋านะคะ จะถูกตกแต่งด้วยโลโก้ของแบรนด์นั่นเองค่ะ เริ่มต้นที่ช่องสอดโน้ตบุ๊กจะเป็นช่องขนาดใหญ่ที่มีบุตัวกันกระแทกรอบด้าน ไม่ให้โน้ตบุ๊กเครื่องโปรดของเราต้องเกิดปัญหา ส่วนช่องด้านหน้าก็เอาไว้ใส่ของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นหนังสือปากกาแท็บเล็ตและอีกร้อยแปดที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เรียกได้ว่าอุปกรณ์สำหรับโน้ตบุ๊กครบเครื่อง และมีสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวครบครัน ให้ได้ใช้ตามที่ต้องการ อยากบอกว่านี่เป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กอีกใบที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ สำหรับเกมเมอร์คนไหนนะคะที่มีโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่ค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทรัพย์ของคุณให้พร้อมเลย เพราะว่า ROCCAT INTO นะคะ ตอนนี้มีจำหน่ายที่ร้านค้า gaming gear ชั้นนำทั่วไปเลย เพราะต้องบอกก่อนเลยว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา ฟังก์ชันเนี่ยก็ถูกออกแบบมาแบบเข้าอกเข้าใจเกมเมอร์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ห้ามมองข้ามเป็นอันขาดเลยนะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงหน้าได้ข่าวว่าพี่จีบอทก็มีอะไรดีๆมาฝากกันอีกแล้ว ส่วนจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมได้ในช่วงหน้า
Sweet.